สวัสดีค่ะ ครูอ้อขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program นะคะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีการถ่ายภาพอีกเช่นเคยนะคะ จริงๆมีวิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้นในหลายวิธีค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราคุยกันแบบสนุกๆนะคะ เอารูปมาดูกันค่ะ แล้วก็มาดูความหมายกันว่าถ้าเราเลือกรูปนั้นรูปนี้แล้วจะหมายถึงอะไรนะคะ สนุกสนุกนะคะ อย่าคิดมากค่ะ วันนี้ครูอ้อดัดแปลงมาจากแหล่งข้อมูล Visually นะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ เวลาวาดรูปเสร็จตอนแรกก็วาดรูปเสร็จแล้วมันแบบเกรงใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีตัวเลือก4ตัวนะคะในวันนี้ค่ะ ว่าท่านชอบนกอะไรนะคะ หรือว่าท่านเป็นนกแบบไหนใน4ตัวนี้นะคะ ก็คือนกยูง นกพิราบ นกฮูก แล้วก็นกอินทรีค่ะ อย่าดูภาพที่ครูอ้อวาดนะคะ ให้ดูความหมาย ให้ดูถึงแบบจินตนาการถึงตัวนกจริงๆนะคะ เหมือนกับเรารู้จักนกตัวนั้นจริงๆ แล้วก็นกชนิดใดคะที่เราชอบหรือเราเป็นแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ ครูอ้อเท่าที่ดูนะคะ แอบดูจากทางที่เขาเรียกว่าอะไรนะส่งคำตอบเข้ามาทาง Facebook นะคะ คนตอบนกยูงก็เยอะนะคะ คนตอบนกอินทรีก็เยอะ คนตอบนกฮูกนี่ก็เยอะค่ะ ส่วนคนตอบนกพิราบนี่จะไม่ค่อยมีค่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมือน เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าดูภาพนะคะ ให้ดูคำแล้วกันค่ะนะคะว่า นกอะไรนะที่เราที่4ตัวนี้แหละค่ะ ให้เลือกมาสักตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างจะที่เรารู้สึกถูกใจเราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับครูอ้อจะเฉลยเลยนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ตอบ ว่านกยูงนะคะ เลือกรูปนกยูงนะคะ ตัวนี้ค่ะมันจะสะท้อนถึงท่านชอบให้คนที่เขาเรียกว่าชอบให้คนมาใส่ใจมาสนใจชอบการเอาใจใส่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น บางทีท่านก็จะรู้สึกหงอยไปแหละว่าทำไมเราก็ทำดีขนาดนี้แล้วทำไมคนไม่เห็นทักอะไรเราบ้าง หรือว่าวันนี้เราก็แต่งตัวแบบดูดีเนาะทำไมไม่ค่อยมีคนทักเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ชอบให้คนสนใจ แต่ก็ต้องไม่มากจนเกินไป เพราะมากจนเกินไปเราก็จะเชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบเป็นคนที่ถูกสังเกต นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสื่อสารกับคนที่เลือกคำตอบว่านกยูงเนี่ยค่ะนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ เป็นคนที่ชอบสังคมนะคะ ช่างพูด ช่างคุยนะคะ แต่ต้องวงเล็บว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องชอบสังคมตลอดเวลานะคะ เพราะว่าบางเวลาเราก็อาจจะนิ่งๆ อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะอยากอยู่คนเดียวบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าคนที่เลือกคำตอบนกยูงแล้วจะต้องชอบสังคม หรือชอบพูดชอบคุยอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นหมายถึงถ้าอารมณ์ดี มีความมั่นใจ มีความเรียกว่ามีอะไรที่เราอยากจะอวดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อยากจะ อยากจะมีตัวตนในสังคมเรียกว่าชอบสังคมชอบพูดคุยนะคะ ทางที่ดีเนี่ยต้องไปงานปาร์ตี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชวนนกยูงไปเนี่ยไม่ผิดหวังนกยูงชอบไปงานนะคะแล้วก็จะชอบแบบแต่งตัวสวยๆหรือทำให้ตัวเองดูดีนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เรียกว่า ใช้คำว่าอะไรดีล่ะยิงนิดๆอวดดีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนนางเอกสมัยก่อนมีหยิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าในมีในปริมาณที่เล็กน้อยน่ารักค่ะแต่ถ้ายิงเกินอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะรับไม่ค่อยได้ก็จะมองว่าเราเป็นเยเวอร์หรือว่าเยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องดูปริมาณว่าจะต้องไม่มากจนเกินไปนะคะข้อที่นกยูงควรจะต้องปรับปรุงค่ะคือ ไปตรวจดูค่ะว่าเรามีการบริหารเวลาที่ดีไหมเราอาจจะยังจัดเวลาไม่ดีเท่าที่ควรค่ะนี่คือคำเฉลยนะคะของท่านที่เลือกนกยูงค่ะไม่ทราบว่าตรงไหมนะคะค่ะนี่สำหรับท่านที่เลือกนกยูงนะคะแหมครูอ้อลืมเปลี่ยนภาพนะคะค่ะช่วยกดกระดิ่งนิดนึงนะคะนกยูงอยู่ไหนนะหาไม่เจอจริงๆครูอ้อพยายามจะแบบว่าหารูปนะแล้วก็เอามา อันนี้คือคำตอบของนกยูงนะคะเฉลยไปแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ทราบว่าจะตรงไหมเพราะถ้าเราสรุปสั้นๆก็คือ ถ้าเราจะสื่อสารกับคนที่เป็นแบบเลือกคำตอบว่านกยูงนะคะให้ความสำคัญกับเขาค่ะนะคะให้ความสำคัญให้ตัวตนกับเขาค่ะเขาก็จะ ทำงานให้เราได้ดีทีเดียวนะคะเพราะว่าบุคลิกดีดูดีเรียกว่าเอาไปประชุมด้วยเอาไปเป็นเรียกเป็นหน้าเป็นตาได้เลยค่ะไม่ขายหน้าแน่นอนค่ะนี่คือท่านที่ เลือกคำตอบว่านกยูงนะคะส่วน รูปต่อไปนะคะสำหรับท่านใดที่เลือกนกพิราบเดี๋ยวครูอ้อขอหาภาพก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดกระดิ่งกด subscribe ให้ครูอ้อสักนิดนึงนะคะ หาภาพเจอแล้ว เอาละค่ะ สำหรับท่านใดค่ะที่เลือก นกพิราบนะคะซึ่งคนจำนวนน้อยเลือกวาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ให้ดูชื่อแล้วกันนะคะว่านกพิราบนะคะนี่คือนกพิราบ นะคะนกพิราบ ค่ะ ท่านที่เลือกนกพิราบนะคะก็จะเป็นคนที่สบายๆค่ะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ต้องนกเนียบไม่ต้องพิถีพิถันมากนักสบายๆนะคะแต่ก็ไม่ใช่แบบดูซกมกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าเป็นคนสบายๆเวลาเข้าใกล้เราก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนสบายๆนะคะเป็นคนที่มีความเป็นมิตรสูงค่ะเป็นคนที่ อะไรก็ได้ นะคะทีนี้คนแบบพอครูอ้อนึกถึงคำคำหนึ่งค่ะมันจะมีบุคลิกภาพอย่างหนึ่งนะคะเขาจะเรียกว่า people pleaser ค่ะอันนี้เดี๋ยวครูอ้ออยากจะ อยากจะให้ความรู้เรื่องนี้จริงๆเพราะว่าการที่เป็นคนอะไรก็ได้เนี่ยฟังแล้วมันดูดีนะคะแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะท่านอยู่ในระดับที่มากจนเกินไปเนี่ยครูอ้อว่ามันจะต้องมีการปรับปรุงเล็กน้อย เดี๋ยวยังไงติดตามใน YouTube นะคะเดี๋ยวครูอ้อจะขออนุญาตให้ความรู้เรื่อง people pleaser นะคะหรือว่าการเป็นคนที่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยนะคะตามคนอื่นหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะค่ะซึ่งก็ท่านนิดหน่อยน่ารักค่ะมีทักษะทางสังคมแต่ถ้าสมมุติว่ามากจนเกินไปอันนี้ไม่ดีนะคะ คนที่เลือกนกพิราบเนี่ยค่ะจะเป็นคนที่สามารถทำงานเป็นทีมได้ดีนะคะไม่ต้อง one man show ไม่ชอบ one man show ชอบทำงานเป็นทีมนะคะซึ่งอันนี้ก็จะดีมากนะคะในการทำงานยุคนี้ทีเดียวนะคะเป็นคนที่มีความภักดีสูงนะคะเป็นคนที่สมมติว่ารู้จักใครเคารพนับถือใครก็จะจงรักภักดีนะคะหรือว่าแม้ว่าจะเป็นในองค์กรหรือทีมงานอันนี้เป็นคนที่น่ารักมากนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักสู้งานหนักค่ะนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งเพราะฉะนั้นถ้าใคร ทะเลาะกันขัดแย้งกันนินทากันอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบนะคะเหมือนเทพีสันติภาพอะค่ะเรียกว่าจะไม่ชอบความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นบางทีเราจะรู้สึกว่าเอานกพิราบหายไปไหนคือเขาอาจจะ รำคาญอะไม่ชอบความขัดแย้งใดๆนะคะเป็นคนไม่ชอบเสี่ยงค่ะเป็นคนไม่ชอบเสี่ยง ทีนี้เวลาคิดนะคะฐานคิดของพวกนกพิราบเนี่ยจะใช้อารมณ์ค่ะนะคะคือจะคิดตามอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนความคิดไปไม่ได้ใช้หลักการและเหตุผลมากเท่าที่ควรค่ะนี่คือนกพิราบนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือติดตามตรงกระดิ่งให้ครูอ้อช่วยกดนิดนึงนะคะเพราะอะไรทราบไหมคะเวลาที่ครูอ้อ เรียกว่าปล่อยโจทย์ไปแล้วเวลามีเฉลย มันจะขึ้นทันทีเลยค่ะว่าตอนนี้เฉลยแล้วนะครูอ้อจะได้ไม่ต้องเข้าไปบอกท่านว่าเฉลยเฉลยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะดูเยอะหรือหนาเกินไปนะคะใน Facebook ของครูอ้อค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็น คำตอบนะคะของท่านที่ เลือก เดี๋ยวบอกเรื่องวิธีการทำงานก่อนนะคะสำหรับวิธีการทำงานของนกถ้าเราจะร่วมชีวิตกับคนที่เป็นนกพิราบนะคะ เดี๋ยวนกฮูกมาแล้วนะเดี๋ยวเรานกฮูกก่อนสำหรับเดี๋ยวเมื่อสักครู่ลืมสำหรับท่านใดที่จะทำงานร่วมกับนกพิราบเนี่ยค่ะ ให้อิสระค่ะนะคะให้อิสระกับเขาแล้วก็อย่าแสดงอำนาจ อย่าแสดงความขัดแย้งใดๆนะคะถ้าทีมงานรู้สึกทะเลาะเบาะแว้งกันต้องรีบเคลียร์นะคะถ้าเรามีนกพิราบเยอะๆในทีมนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากอยู่ในทีมที่มีความขัดแย้งกันนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นสามีภรรยาเป็นลูกเนี่ยค่ะต้องไม่ขัดแย้งนะคะเขาจะไม่ชอบความขัดแย้งมีความเป็นมิตรค่ะนะคะซึ่งอันนี้น่ารักมากสำหรับนกพิราบนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นคำเฉลยนะคะนกฮูกหายไปอีกละ ของนกฮูกค่ะท่านใดที่เลือกนกฮูกเลือกเยอะทีเดียวเลยนะคะนกฮูกเนี่ยค่ะนะคะ มันบ้องแบ๊วจริงๆ บางท่านเนี่ยเลือกเนี่ยไม่ได้เลือกแบบจากแบบที่เรารู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเลือกแบบจากดูภาพถ้าดูภาพเนี้ยดูแล้วมันบ้องแบ๊วเนี่ยแล้วเลือกเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงเป็นคนที่แบบว่าชอบเลยนะทำชอบเลยก็ตัดสินใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูความหมายของนกฮูกสักนิดหนึ่งค่ะนะคะ นกฮูกเนี่ยค่ะนะคะจะสะท้อนถึงความเป็นคนที่ ตัดสินใจด้วยเหตุ ด้วยผล นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมี การเรียกว่าคิดไตร่ตรอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ตัดสินใจอะไร ที่แบบรวดเร็วบางครั้งเขากำลังคิดอยู่แต่เราจะตัดสินว่าเขาตอบสนองช้าแต่จริงๆเขาคิด ใคร่ครวญค่ะนะคะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นนักคิด แล้วก็เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเป็น perfectionist ด้วยค่ะนะคะก็คือจะต้องทุกอย่างต้องดีต้องเป๊ะต้องใช่นะคะ งานเนี่ยนะคะไม่ใช่ 80% ถือว่าเก่งงานนี้ต้องทำให้ได้ 100% ค่ะถึงจะถือว่าเจ๋งเรียกว่าทุกอย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าต้องการความถูกต้องแม่นยำนะคะต้องการความสมบูรณ์แบบว่างั้นเถอะนะคะ จุดเด่นของคนที่ท่านที่เลือกนกฮูกค่ะคือเป็นนักแก้ปัญหาค่ะซึ่งเป็นสุดยอดของนักแก้ปัญหาเลยนี้มอบรางวัลให้นะคะเนื่องจากเป็นคนที่มีเรียกว่ามีความคิด ที่ดีฉลาดปราดเปรื่องนะคะเป็นคนที่รอบคอบ ในการทำงานทุกชนิดค่ะเป็นคนรอบคอบมาก นะคะเรียกว่าใช้สติปัญญาสูงมากนะคะ ข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาไปทำงานกับคนอื่นแล้วเนี่ย นกฮูกอาจจะลำบากนิดนึง แต่มันก็จะดีคือนกฮูกไม่ชอบแหกกฎ แล้วก็ไม่ยืดหยุ่น นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ชอบแหกกฎเนี่ยมันดีค่ะในเรื่องของการรักษากฎนะคะเวลาไปทำงานเอานกฮูกไปทำงานตามอะไรที่มันต้องรักษากฎเป็นผู้ถือกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีมากๆค่ะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนก็จะมองถึง เราเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นนะคะอาจจะดูเหมือน อาจจะทำให้เรานกฮูกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจคนอื่นมากนัก ในเรื่องของ ความยืดหยุ่นนะคะเพราะฉะนั้นคนก็ต้องการอะไรที่ยืดหยุ่นหน้าหยวนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าเอาความสบายเข้าตัวนะแต่นกฮูกเนี่ยเน้นในเรื่องของความถูกต้อง ยุติธรรม เที่ยงธรรมเป็นจริงตรงตามหลักการตรงตามกฎเกณฑ์นะคะนี่คือนกฮูกค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ชีวิตอยู่กับนกฮูกเนี่ยอย่าไปตำหนิว่าแหมคิดช้าเพราะเขาคิดอยู่ อย่าไปน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมเขายังไม่ตัดสินใจอะไรสักทีนึงเพราะว่าเขากำลังไตร่ตรองและใคร่ครวญเพราะเขาต้องรอบคอบนะคะ นกฮูกก็ต้องระวังเครียดนิดนึงค่ะเพราะว่าการเป็น perfectionist เนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งคือมันจะดูเครียดแล้วบางทีคนเขาจะไม่เข้าใจในความเป็น เป็นคนสมบูรณ์แบบของเราเป็น perfectionist ของเรานะคะอันนี้ฝากไว้ค่ะนะคะนี่สำหรับท่านที่เป็นนกฮูกไม่ทราบว่าตรงไหมนะคะสนุกสนุกนะคะครูอ้อดัดแปลงข้อมูลมาจาก Visually ค่ะนะคะก็มาดัดแปลงให้มันเหมาะสมอีกนิดหน่อยค่ะ สำหรับท่านต่อไปนะคะ คำเฉลยต่อไปมาแล้วเดี๋ยวนะ เอ๊ะหายไปไหน สุดท้ายแล้วค่ะนะคะ คือ นกอินทรีค่ะนกอินทรีหายไปอีกแล้วนะคะนกอินทรี นกอินทรีเนี่ยค่ะก็จะเป็นเดี๋ยวหาภาพให้เจอก่อน นะคะ นกอินทรีนะคะก็จะเป็นมีคนเลือกเยอะเหมือนกันค่ะนะคะนกอินทรีมีคนเลือกเยอะก็หานกอินทรีไม่เจอละ ไม่เป็นไรนะคะค่ะ ภาพมันเยอะ นกอินทรีมีคนเลือกเยอะค่ะนะคะแล้วก็ เราก็มักจะกลัวนกอินทรีไหมคะ เราจะดูว่านกอินทรีนี่ทำไมคะน่ากลัวใช่ไหมคะจริงๆแล้วนกอินทรีเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะเป็นสัญลักษณ์นะคะของความ กล้าหาญค่ะหาไม่เจอจริงๆด้วยแหละโธ่อุตส่าห์หามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นกอินทรีเนี่ยนะคะอ่ะ เอาภาพนี้แล้วกันหาไม่เจอแล้วครูอ้อคงดีดกระเด้งไปไกลไปหน่อยละนะเมื่อสักครู่ก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ หากันใหญ่เลยเอาไม่เป็นไร โอ้อัดไปเยอะละ ไม่อยากจะแก้ เอาเหอะสักภาพหนึ่ง เอาภาพนี้ละกันภาพสุดท้ายนะหาภาพนกอินทรีไม่เจอ ขอไว้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับนกอินทรีนะคะนกอินทรีนี่เป็นคำตอบของนกอินทรี นกอินทรีเนี่ยค่ะก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เป็นสะท้อนถึง คนที่กล้าหาญค่ะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นคือดูปั๊บเป็นคนที่ ชัดเจน ตรงๆชัดเจนมีเป้าหมายนะคะมองภาพรวมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ ไปจุกจิกหรืออะไรทั้งนั้นเป็นคนที่มุ่งเป้าหมายเป็นหลักช่างวิเคราะห์นะคะเป็นนักตัดสินใจที่เฉียบแหลมนะคะแน่วแน่เด็ดขาดนี่ต้องให้เลือกต้องเลือกนกอินทรีเลยค่ะนะคะนกอินทรี ก็จะสะท้อนถึงความเป็นผู้นำที่เด็ดขาด ตัดสินใจแน่วแน่เป็นนักวิเคราะห์นะคะพวกนักวิเคราะห์เนี่ยจะใช้สมองซ้ายเพราะฉะนั้น มันอาจจะเครียดค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เลือกคำตอบว่านกอินทรีครูอ้อก็อยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมให้ว่า ให้ฝึกสมองขวาบ้างนะคะให้รู้สึกสัมผัสเรียนรู้เรื่องสุนทรียะในศาสตร์ต่างๆบ้างนะคะผ่อนคลายบ้างค่ะสำหรับท่านที่เลือกคำตอบว่านกอินทรีนะคะ บางครั้งก็จะเป็นคนที่ดื้อดึง จะต้องไปถึงเป้าหมายที่เราคิดให้ได้นะคะเป็นคนที่ปากแข็งบ้างในบางครั้งนะคะเป็นคนที่ มุ่งเป้าเป็นหลัก ไม่ค่อยใช้ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตค่ะนะคะ แล้วก็จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ เพื่อที่จะให้เราไปถึงเป้าหมาย นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความหมายของนกอินทรีนะคะ บางท่านก็จะมองว่านกอินทรีเนี่ยใจแคบแต่จริงๆไม่ได้ใจแคบค่ะ นกอินทรีมุ่งเป้าของตัวเองมากจนเกินไป แล้วมุ่งเรื่องของตัวเองมากจนเกินไป มุ่งความสำเร็จ นะคะ จนบางทีทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปสนใจสิ่งแวดล้อมเท่าที่ควรมากนักค่ะนะคะ แล้วก็บางครั้งเขาเรียกว่าใช้แต่ความคิดไม่ได้ใช้ความรู้สึก เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ในเรื่องของที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นบ้างนะคะ บางทีนกอินทรีพูดอะไรคนที่เป็นประเภทนกอินทรีเนี่ยค่ะพอพูดอะไรมาปั๊บเนี่ยนกยูงอาจจะทำไมคะกระเจิงค่ะ <laughs> นกยูงอาจจะแบบโหเสียเซลล์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของนกอินทรีค่ะนะคะเอาละค่ะสนุกสนุกนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็บอกให้ครูอ้อทราบนิดนึงค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งค่ะ กด subscribe เพื่อเวลาที่ครูอ้อเฉลยนะคะ ครูอ้อจะได้ไม่ต้องบอกว่าตอนนี้เฉลยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องรอ ก็ทาง YouTube ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าครูอ้อเฉลยแล้วทุกท่านจะได้ทราบนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะวาดรูปต้นไม้มาให้ครูอ้อดูนะคะ แล้วครูอ้อก็จะวิเคราะห์ทำ mini ReachInnerSelf ให้ส่งมาได้เลยค่ะ อันนี้ทำเป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำเต็มรูปแบบค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามครูอ้อนะคะ สวัสดีค่ะ